เปิดดวงลัคนาราศีสิงห์ในเดือนธันวาคม สองห้าหกแปด ส่งท้ายปีครับ ราศีสิงห์นะครับ รวมไปถึงลัคนาราศีสิงห์ด้วยนะครับ ดาวประจำตัวเนี่ยยกย้ายช่วงกลางเดือน นะครับ ซึ่ง ยกย้ายไปในตำแหน่งที่ดีขึ้นนะครับ จากเดิมเนี่ยอยู่ที่ราศี พิจิกนะครับ ก็ เฉยๆนะไม่โดดเด่นอะไรนะครับ แล้ววัน วันที่สิบหกเนี่ยดาวย้ายเข้าสู่ราศีธนู จุดนี้ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะครับ เพราะฉะนั้นราศีสิงห์ก็จะเด่นเรื่องของ โชคลาภลอยที่จะมาจากเพศหญิงนะครับ เพศหญิงหรือว่าเพศเพศแม่นะฮะ คือไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ เมื่อดาวเป็นเทวีโชคเนี่ยก็จะได้โชคจากเพศหญิงนะครับ ในขณะเดียวกันดาวประจำตัวของคุณ เป็นดาวอาทิตย์เนาะเป็นดาวที่เป็นตัวแทนของเพศชายเป็นตัวแทนของความเป็นผู้นำนะครับความกระตือรือร้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ สอดคล้องไปอย่างดีนะใครที่แบบ กำลังโสดอยู่อาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของ รักๆใคร่ๆก็ได้นะครับ อันนี้พูดรวมๆไปก่อนนะฮะ ราศีสิงห์เนี่ย เอาเรื่องการงานก่อนนะครับ เรื่องเรื่องการงานของราศีสิงห์เนี่ย ไม่แย่นะถือว่า เป็นไปได้ด้วยดีครับแต่ว่าการเป็นไปได้ด้วยดีเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีปัญหานะครับมันก็มีปัญหาอยู่บ้างมันก็มีสิ่งที่เรา ไม่สามารถจะจัดการได้อยู่บ้างนะครับดาวการงานเนี่ยเป็นปราชญ์เกษตรคือไม่สมบูรณ์แต่อยู่กลุ่มกับดาวคู่ธาตุ ซึ่ง แปลว่าความ สงบร่มเย็นนะฮะคู่ธาตุก็แปลว่าความมั่นคงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการงานมันมั่นคงอย่างที่บอกแต่ว่าอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่เราอาจจะต้องปล่อยปล่อยผ่าน หรือปล่อยวางนะอาจจะ ไอสิ่งเนี้ยที่มันเป็นปัญหาเนี่ยเราอาจจะดูแล้วเราไม่ชอบแต่เราก็ เออไม่ได้มีหน้าที่ที่จะไปทำ ตรงนั้นเนี่ยโดยตรงอาจจะต้องปล่อยวางไปหรือทำ แบบ เอาหูไปนาเอาตาไปไล่นะ เป็นลักษณะนั้นไปนะครับความไม่สมบูรณ์เนี่ยมันยังคงอยู่อยู่แล้วนะมันไม่มีอะไร perfect นะครับแต่ว่าเพียงแค่ว่าเราเองก็สามารถที่จะ ผ่านพ้นแล้วก็เอาตัวรอดได้นะครับ เพราะฉะนั้นการงานเนี่ย นะมันมีความมั่นคงอยู่ในขณะเดียวกัน มันก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอยู่ซึ่งเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงมันจะไม่ได้มาแบบกระทันหัน มันจะไม่ได้มาแบบที่แบบเปลี่ยนปุ๊บปั๊บแล้วคุณเนี่ย เอ่อไม่สามารถจะรับมือได้อะไรเงี้ยไม่ใช่ เกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไป ตามระบบระเบียบนะตามขั้นตอน เดี๋ยวคุณก็จะรู้ก่อนนะครับรู้ก่อนว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นนะครับมากน้อยอย่างไร เราจะรับมือได้นะเราจะรู้ทางหนีที่ไล่ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเกิดว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นให้เราคิดว่าเฮ้ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงนำไปสู่ อะไรที่มันดีขึ้นนะครับ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศอันนี้ก็จะโดดเด่นนะครับ ต่างประเทศหรือคุณทำอยู่ประเทศไทยนี่แหละแต่ว่าอาจจะต้องมีการดีลงานหรือคอนแทคกับ ชาวต่างชาติต่างภาษา แบบนี้ก็ถือว่าจะได้ผลดีนะครับ จะมีการพูดคุยกันคอนแทคกันนะครับนะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะถือว่าดีนะครับ แล้วก็ ต่อมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเงินนะครับ การเงินเนี่ย ในเดือนธันวาคมส่งท้ายปีเนี่ยก็ถือว่ามีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะครับ การเงินไม่ได้แย่นะครับก็ถือว่าอยู่นิ่งๆได้อะนะครับรายจ่ายอะไรเนี่ย ที่มันหนักๆเนี่ยคงจะเบาลงนะฮะเบาลงนะครับบางทีราศีสิงห์อาจจะเป็นราศีที่ ได้โบนัส <laughs> หรือว่าอะไรที่มันฟุกๆนะครับ ซึ่ง อาจจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้หรืออาจจะมาจากโชคลาภก็ได้อาจจะมาจาก ผลดี ในเรื่อง อาชีพก็ได้นะครับอาชีพการงานนะเช่นเฮ้ยมีจ็อบใหม่เข้ามาแล้วทำให้เราได้เงินเยอะขึ้นนะครับหรือบางคนเป็นฟรีแลนซ์อย่างเงี้ย มีงานเข้ามาซึ่งงานนี้ลูกค้าแบบจ่ายเยอะนะฮะ ก็จะได้เหมือนเหมือนมีแบบ มีโชคเข้ามาตรงเนี้ยนะครับซึ่งสามารถจะเป็นโชคลาภลอยก็ได้หรือจะสามารถเป็นโชคที่มาจากการทำงานก็ได้นึกออกไหม สามารถมาได้ทั้งสองอย่างนะครับแต่ สุดท้ายท้ายสุด ไปจบอยู่ที่การเงิน ซึ่งมันดีนะครับเป็นการเงินที่ดีนะดาวการเงินก็อยู่ร่วมกับ ดาวคู่ธาตุนะครับอย่างดาวศุกร์เนี่ยก็ได้เป็นคู่ธาตุน้ำสงบร่มเย็นนะ สบายๆนะครับ เดือนเนี้ยนะครับการเงินก็ดีทั้งเดือนนะครับ ถึงแม้จะไปถึงช่วงปลายปีก็ยังดีอยู่ถ้าเกิดว่าคุณเข้าสู่ช่วงฤดูกาลการท่องเที่ยวแล้ว นะครับไม่ต้องซีเรียสเนาะ ไม่ไม่ได้จ่ายอะไรเยอะนะครับทุกๆการจ่ายเป็นการจ่ายที่คุ้มค่านะครับแต่ถ้าเกิดคุณยังทำงานทำอาชีพอยู่ยังค้าขายอยู่ยังรับออเดอร์อยู่อะไรเงี้ยบางคนคือทำงานตลอดเวลาใช่ไหม ดวงเฮงปังๆเรื่องเงินนะ มันจะ กระเถิบขึ้นอีก step หนึ่งในช่วงปลายเดือน นั่นหมายความว่าเป็นช่วงปลายปีพอดีนะครับดาวการเงินเนี่ย ดาวพุธนะจะย้ายเข้าสู่ราศีธนูเนี่ยในวันที่ยี่สิบหกธันวาคม นะครับเข้าสู่ตำแหน่งปุตตะ กระดุมพระปุตตะปุตตะเนี่ยแปลว่าโชคลาภแล้วก็ สิ่งใหม่ๆนะครับกระดุมพระแปลว่าเงินกระดุมพระปุตตะก็คือ เงินเราจะไปสัมพันธ์กับสิ่งใหม่ๆแล้วก็โชคลาภนะครับ เพราะนั้นโอกาสที่ดีแน่นอนนะครับก็อาจจะโฟกัสที่ช่วงปลายปี จะเป็นเรื่องเงินที่ดีนะครับถ้าคุณไม่ได้เงินจากงานก็มีสิทธิ์จะได้จากโชคลาภมีสิทธิ์จะได้จากการที่ มีคนมาให้นะ หลากหลายช่องทางนะมีสิทธิ์ที่จะได้นะครับ ความรักล่ะนะครับราศีสิงห์เนี่ยก็น่าจะเคยบอกไปแล้ว นะครับดาวคู่มิตรใหญ่นะครับอยู่ที่ตำแหน่งคู่ครอง นะดาวเสาร์ราหูนะครับ มีความมั่นคงดีนะช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีมากๆแล้วก็ถึงไหนถึงกัน นะคนที่มีคู่แล้วนะคนที่มีคู่แล้วเนี่ยมีเกณฑ์จะไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันด้วยนะครับมีเกณฑ์ไปเที่ยวกันไกลๆนะแล้วก็ มีความสัมพันธ์ที่ดีนะสนิทสนมสนิทชิดเชื้อโรแมนติกใกล้ชิดสนิทสนมเป็นอย่างดีในช่วงปลายปีนี้นะเรื่องความรักนี่ถือว่าดีนะครับถึงแม้ว่าจะมีอะไรจุกจิกจุกจิกที่เราอาจจะไม่ชอบบางอย่าง ในอุปนิสัยของคู่ของเรานะครับเล็กๆน้อยๆ บางทีก็ต้องก็มองข้ามมันไปอะนะครับดาวเสาร์ราหูเนี่ยเขาเป็นดาวแห่ง การเขาเรียกว่าใช้อารมณ์ <laughs> ไม่ต้องใช้เหตุผลมากใช้อารมณ์เป็นหลักอยู่แล้วนะครับใครที่มีคู่กันอยู่แล้วแล้ว คู่เนี่ยชอบแบบไปทางแบบเฮลเฮลหรือเที่ยวเหมือนกัน adventure เหมือนกันหรือว่าชอบอะไรคล้ายๆกันอ่าบางคนอาจจะชอบแบบเครื่องรางของขลังเหมือนกันนะคือมันจะมีจุดที่มันชอบเหมือนกันนะนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะไปกันได้ดี นะในช่วงปลายปีนี้นะครับ อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะเหมือนพ่อแง่แม่งอนอะบางทีอะนะครับ ก็ให้พยายามใช้อารมณ์ใช้อารมณ์ให้น้อย <laughs> ไม่ให้ใครฟังอาจจะแบบเฮ้ยให้พยายามใช้อารมณ์ <laughs> ไม่ได้นะใช้อารมณ์ให้น้อยใช้เหตุผลให้มากนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวเหตุผลดาวสติมันอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่อาจจะใช้อาจจะมีอารมณ์แบบฉุนเฉียว โมโหหุนหัน นะเหวี่ยงวีนกันหน่อยนะครับ เอะอะมะเทิงนะบางที เดี๋ยวหลังวันที่สามเนี่ยพฤหัส จรเข้าสู่ เรือนลาภะเนี่ย นะครับก็จะมีสติมากขึ้นใช้เหตุผลมากขึ้น ก็จะกลายเป็นว่าใจเย็นมากขึ้นจากใจร้อนก็จะใจเย็น นะครับจากที่ใช้อารมณ์ มากก็จะ เปลี่ยนเป็นใช้เหตุผลมาก นะครับเมื่อดาวเคลื่อนเดือนย้ายมีผลต่อมนุษย์ มีผลต่อจิตใจของเรานะครับ <coughs> เพราะนั้นก็ โดยภาพรวมคู่ครอง ไม่ได้น่ากลัวอะไรหรอกนะ แต่ก็ให้ระวังในช่วงประมาณยี่สิบ ยี่สิบสองวันแรกละกันประมาณนั้นนะครับแต่หลังจากวันที่ยี่สิบสามไปเนี่ยไม่มีปัญหา ส่วนคนโสดนะครับ ก็เช่นเคย มีโอกาสจะเจอนะ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับครึ่งเดือนแรกอาจจะยังเงียบๆเหงาๆอยู่ แต่ครึ่งเดือนหลังเนี่ยถ้าคุณยังโสดอยู่ มีโอกาสเจอคนที่ถูกใจ คนนี้ค่อนข้างโดนใจมากๆถูกใจทั้งเรื่องของแบบ อาจจะถูกใจในเรื่องของแบบหน้าตาด้วย สถานะทางสังคมด้วยฐานะด้วย อ่าแล้วก็จริตด้วยนิสัยใจคอถูกใจหมดเลย นะครับเป็นคนที่แบบมีความรู้ความสามารถ อ่าถ้าเป็นสาวๆราศีสิงห์ฟังคลิปนี้เนี่ยแล้วยังโสดอยู่ครึ่งเดือนหลังเนี่ยมีโอกาสจะเจอคนที่ถูกใจที่เป็นแบบ สายเปย์ด้วยนะ ใจถึงพึ่งได้แล้วเป็นคนที่มี มีสถานะทางสังคมที่ดี อ่าไม่ธรรมดานะครับ แต่ก็ อาจจะเป็นคนที่มีตำหนินะ อาจจะมีคนเป็นคนที่มีตำหนิมีใช้ใช้ชีวิตครอบครัวมาก่อนเคยมีแฟนมาแล้วเคยมีลูกติดอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณเนี้ยคุณก็ลองไปดูแล้วกันว่า มันเข้าข้อไหนนะครับแต่ช่วงปลายปีนี้มีโอกาสที่จะ เจอกันแบบปะแบบ <laughs> เขาเรียกว่าปิ๊งปิ๊ง <laughs> เจอกันมาปิ๊งกันช่วงปลายปีอะไรเงี้ยมีโอกาสนะครับ ต่อมาเนี่ยเรื่องของสุขภาพราศีสิงห์เนี่ยก็ ครึ่งเดือนแรกไม่ได้อ่าอ๋อโอเคครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนหลังเนี่ยมีสิ่งที่ต้องระวังคล้ายคลึงกันอยู่นะครับนั่นก็คือเรื่องสายตาความดันระบบเลือดนะครับเรื่องของ อ่าบางคนก็อาจจะแบบตัดแว่นใหม่ก็ได้นะสายตาเพิ่มสายตาเสียอะไรเงี้ยหรือไม่ก็บางคนก็ไปทำแบบ เลสิกอะไรเงี้ยนะอันนี้จะช่วยแก้ดวงได้ นะครับความดันระบบเลือดนะอ่าก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพออย่านอนดึกเรื่องความดันนะครับตรวจสุขภาพนิดนึงตรวจเลือดนิดนึงก็จะช่วยได้ หรือใครที่แบบ เอ่อ อยากจะแก้เคล็ดซะหน่อยถ้าสุขภาพร่างกายดีไปบริจาคเลือดซะหน่อย นะครับ ช่วงนี้ก็มีงานกาชาดเนี่ยเออไปบริจาคเลือดนะครับ ก็จะดีนะครับเพราะว่าอาทิตย์เนี่ยเจอทั้งมฤตยูแล้วก็ ไปเจอราหูด้วยนะไปเจอราหูในครึ่งเดือนหลังครึ่งเดือนแรกเนี่ยเจอมฤตยูนะครับ ส่วนเรื่องโชคลาภเนี่ยนะราศีสิงห์นะ ราศีสิงห์โชคลาภในวันที่ สิบหกเนี่ยเอ่อ มันก็พอที่จะมีลุ้นอยู่นะครับ เพราะว่า ดาวตัวตนเนาะ กำลังจะเคลื่อนไปสู่ตำแหน่งโชคลาภละ แล้วเป็นเทวีโชคแต่จริงๆแล้วอ่ะดาวก็จะเคลื่อนหลังจากสลาก ออกไปแล้วนะเพราะนั้นก็ พอได้ลุ้นมาเอาว่าเป็นดูแล้วมันห้าสิบห้าสิบแหละแต่ว่าถ้าในสายที่ว่าในกลุ่ม ที่เราคุยคุยกันเนาะ เราไม่ได้ไปดูที่หวยไทยเป็นหลักอยู่แล้วล่ะ เราเราดูหวยไทยอ่ะอันดับแรกแต่หลังจากนั้นเราก็ลุ้นต่อ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยอาทิตย์เนี่ยย้ายเนี่ยประมาณสี่โมงเย็นถ้าคุณพลาดหวยไทยเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้หวยอย่างอื่น หลังจากหวยไทยนะ ก็บอกไว้อย่างนี้แล้วกันส่วนใครเล่นไม่เล่นก็แล้วแต่คุณนะครับ ราศีสิงห์เนี่ยพอมีลุ้นไหมก็จะให้ดีนะ วันที่สามสิบดีกว่า พูดงี้นะถ้าจะให้เอา play safe นะเพราะว่าอะไรเพราะวันที่สิบหกเนี่ย ในตำแหน่งโชคลาภเนี่ยปุตตะเนี่ย ยังเป็นวินาศอยู่ แต่วันที่สามสิบเนี่ย ตำแหน่งปุตตะดาวโชคลาภเนี่ย ปุตตะลาภะโชคลาภชนโชคลาภเลย อย่างที่บอกนะครับว่า ลาภผลต่างๆโชคลาภต่างๆข่าวดีเรื่องเงินของราศีสิงห์จะมาช่วงปลายเดือน นะหรือว่าเรียกว่าปลายปีก็ได้นะครับ เออปลายเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับก็จะต้องมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอน แต่ถ้าเป็นในช่วงสิบหก มาพูดตามตรงว่ามันยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่โอกาสเนี่ยมันยัง ห้าสิบ ห้าสิบ แต่เป็นช่วงปลายปลายเดือนเนี่ยโอกาสชัดเจนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับนี่คือดวงชะตาราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมหกแปดส่งท้ายปีครับ